ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ครับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับปลามันครับนี่ <laughs> โอ้ยพี่จะได้พี่น้อง พี่ต้องหัวหล่อบ่ครับนี่ เออมาแต่เอาเขาหลายนะครับเห็ดเขา ก็เลยมาเบิ่งปลามันครับ หญ้าขึ้นหญ้ากากซากเลยพี่น้อง <laughs> มองบ่เกิดกับบ่กะกะกะมีครับนี่ปวกกินนะครับจะกับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวค่อยสามเอาวิธีการสามผมนี่ผมจี หักเอาในตัวนี้นะครับเวลาฝนตกเปียกๆนี่มื้อนี้ก็กำลังฝนตกนะครับนี่กำลังลิ่นๆนี่ครับ ก็สิพ่วนพ่วนพ่วนเอามีดพ่วนพ่วนพ่วนแล้วก็หัก ตัวที่มันขึ้นมาแล้วเสียบนะครับเสียบเสียบ เสียบต้นเดียวสร้างมันนะครับสามไปก่อนปีนี้บ่มีรับมันนะครับโอ้แพงหลายครับ แพงกระดอกกระเดียดนี่รับละแปดบาทก็มีนะครับนี่ ตอนนี้พันธุ์ใหม่ครับปลูกมาใหม่เป็นพันธุ์ พวงเพชรครับพวงเพชร หรือว่าระยองสิบเอ็ดหรือเปล่านี่ครับก็ก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับ เป็นพันธุ์พวงเพชรนะครับ ก็เอามาลองดูบ้านเรานะครับ มันเขาลองบ้านเราว่ามัน เป็นดินทรายนะครับเป็นจะได เขาว่าหมักดินทรายแล้วก็ อ่าอีกอีกฝั่งหนึ่งผมใส่ อ่าระยองเจ็ดสองครับเพราะว่า โอ้หญ้าหลายแห่ง ยังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยครับนี่ปลูกมันได้ประมาณเดือนเกือบสองเดือนละ กะสิมา มีกะสิมาทำ เอ่อก็เอื่นอย่างว่าเอาไปเอื่นว่าเอาเอาหุ่นมันเนาะ เอาหุ่นมันก่อนแล้วก็จังสีฉีดยาฆ่าหญ้าครับดึงออกจากต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเลยพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนว่าเป็นจังไดมันเกือบสองเดือนนี้นะครับ หกหลายครับ <laughs> ต้องใส่ยาฆ่าหญ้านะครับ จะใส่ยาฆ่าหญ้า พาพี่น้องมาเบิ่งว่าของพี่น้องเป็นจังไดเนี่ยครับ ของผมเป็นจังซี่นะครับนี่จักหญ้าไม่ยังต้องหญ้าไม่ยังแล้วครับนี่ เกิดขึ้นหลายแห้งก็มันสิหลายป้านนี้นะครับเพราะว่า ผมเอา โอ้ยหนูก็มากัดนะ ผมเอา ตอนช่วงหน้าแล้งนะผมเอา เอารถสวมให้รถสวมเพิ่นมาเทครับเขียวกำลังเขียวปื้อเลยนะครับ มาเทกับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวค่อยจัดการเอา ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นปีนี้แพงแห้งหลายปลาไอ้รับมันก็ได้ นะครับมันก็ขึ้นราคาเนี่ยนะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง นะอัปเดตข้อมูลกันบ่ได้เจอพี่น้องมาดนแล้วนะครับ นะฝนตกลงแห้งแล้ว สำหรับมื้อนี้ครับ ลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ